เรียนคุณครูที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนทุกคน วันนี้กลุ่มดิฉันขอนำเสนอการถอดความหมายบทประพันธ์ กาพย์เห่เรือ ตอน เห่ชมไม้ มีเนื้อหาดังนี้ค่ะ โคลง เรือชายชมมิ่งไม้ มีพัน ริมท่าสาครคัน กลิ่นเกี้ยง ผลิดดอกออกแกมกัน ชูช่อ หอมหื่น รื่นรสเพียง กลิ่นเนื้อ นวลนาง ถอดความ เรือแล่นคอยไปจนพบพันไม้ต่างๆอยู่ริมท่าน้ำ มีกลิ่นหอมสดชื่น ผลิดอกออกช่อผสมกัน กลิ่นหอมน่าชื่นเชยเหมือนกลิ่นเนื้อของน้อง กาบ เรือชาย ชมมิ่งไม้ ริมท่าไสว หลากหลายพัน ผลิดดอก ออกแกมกัน ส่งกลิ่นเกลี้ยง เพียงกลิ่นสมร ถอดความ กระบวนเรือเคลื่อนมาพบต้นไม้หลากหลายชนิด ขึ้นบริเวณริมน้ำ ผลิดอกช่อผสมกัน มีกลิ่นหอมสดชื่นเหมือนกลิ่นกาย ชมดวง พวงนางแย้ม บานสแลม แย้มเกสร คิดความ ยามบังออน แย้มโอดยิ้ม พริ้มพายงาม ถอดความ ชมพวงดอกนางแย้ม บานชดช้อยให้เห็นเกสร ทำให้นึกถึงน้อง เวลายิ้มอย่างงดงาม จำปา หนาแน่นเนื่อง ขี้กีบเหลือง เรืองอร่าม คิดคะนึง ถึงนงราม ผิวเหลืองกว่า จำปาทอง ถอดความ ดอกจำปาที่ขึ้นอยู่หนาแน่น ผลิกีบดอกออกมีสีเหลืองอร่าม ทำให้คิดถึงน้องที่มีผิวสีเหลือง นวลสวยกว่าสีดอกจำปา ประยง ทรงพวงห้อย ระย้าย้อย ห้อยพวงกรอง เหมือนอุบะ นวลละออง เจ้าแขวนไว้ ให้เรียมชม ถอดความ ดอกประยงที่ห้อยกันเป็นพวงลงมา เปรียบเหมือนอุบะที่น้องแขวนไว้ให้พี่ดู พุดจีบ กลีบแสลม พิกุลแกม แซมสุกรม หอมโชย รวยตามลม เหมือนกลิ่นน้อง ต้องติดใจ ถอดความ ดอกพุดจีบมีกลีบสวยงาม ทั้งดอกพิกุลขึ้นแซมดอกสุกรม ส่งกลิ่นหอมโชยมาตามลม เหมือนกลิ่นหอมของน้องที่พี่ติดใจ สาวหยุด พุทธชาติ บานเกลื่อนกลาด ดาษดาไป นึกน้อง กรองมาลัย วางให้พี่ ข้างที่นอน ถอดความ ดอกสาวหยุดและดอกพุทธชาติที่บานเกลื่อนกลาดมากมาย ทำให้นึกถึงน้องที่เคยร้อยมาลัย วางไว้ให้พี่ข้างที่นอน พิกุล บุนนาคบาน กลิ่นหอมหวาน ซ่านขจร แม้นนุช สุดสายสมร เห็นจะวอน อ้อนพี่ชาย ถอดความ ดอกพิกุลและดอกบุญนาค ส่งกลิ่นหอมหวานกระจายไปทั่ว หากน้องมาเห็นก็คงอ้อนวอนให้พี่เก็บให้ เต็งแต้ว แก้วกาหลง บานบุษบง ส่งกลิ่นอาย หอมอยู่ ไม่รู้หาย คล้ายกลิ่นผ้า เจ้าตาตรู ถอดความ ต้นเต็งต้นแต้ว ต้นแก้วและต้นกาหลง มีดอกบาน ส่งกลิ่นฟุ้งหอมยาวนานเหมือนกลิ่นผ้าของน้อง มะลิวัลย์ พันจิกจวง ดอกเป็นพวง ร่วงเรณู หอมมา น่าเอ็นดู ชูชื่นจิต คิดวนิดา ถอดความ ต้นมะลิวัลย์เลื้อยพันต้นจิกและต้นจวง มีดอกเป็นพวง ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆชื่นใจ ทำให้พี่นึกถึงน้อง ลำดวน หวนหอมตลบ กลิ่นอายอบ ศพนาสา นึกถวิล กลิ่นบุหงา รำไปเจ้า เศร้าถึงนาง ถอดความ ดอกลำดวนมีกลิ่นหอมฟุ้งตลบ ส่งกลิ่นหอมติดจมูก ทำให้พี่คิดถึงกลิ่นดอกไม้ที่ปรุงด้วยเครื่องหอมของน้อง นึกแล้วเศร้าใจ รวยริน กลิ่นรำเพย คิดพี่เชย เคยกลิ่นปราง นางแนบ แอบเอวบาง ห่อนแหห่าง ว่างเว้นวัน ถอดความ กลิ่นดอกไม้ หอมรวยรินพัดโชยเบาๆ ทำให้คิดถึงกลิ่นแก้มของน้อง ที่พี่เคยนั่งแนบชิดไม่เคยห่าง ชมดวง พวงมาลี สีเสาวภาค หลากหลายพัน วนิดา มาด้วยกัน จะอ้อนพี่ ชี้ชมเชย ถอดความ ชมเหล่าดอกไม้ที่สวยงามหลากหลายพัน ถ้าหากน้องมาด้วยกัน ก็คงจะอ้อนให้พี่ชี้ชมดอกไม้ คำศัพท์ สาคร แปลว่า แม่น้ำ ทะเล บังอร แปลว่า เด็กๆที่กำลังน่ารัก ขจร แปลว่า ฟุ้งไป กระจายไป วนิดา แปลว่า หญิง หญิงสาว นาสา แปลว่า จมูก ดาษดา แปลว่า มากมาย เกลื่อนกลาด มีทั่วไป ดาดาษ เกลื่อนกลาด แปลว่า มากมาย เยอะแยะ สีเสาวภาค แปลว่า ความสุขเกษม ความเจริญ โชคลาภ ความสำเร็จ สมร แปลว่า นางซึ่งเป็นที่รัก สแลม แปลว่า สวย งดงาม แช่มช้อย ชะแล่ม บุษบง แปลว่า ดอกไม้ ตลบ แปลว่า ฟุ้งกระจาย กลุ่มสามขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ